ตอนที่ แปดร้อยแปดสิบสี่ ชื่อตอนว่าจักรพรรดิทำลายไม่ได้ ทักษะวิชาที่ปราศจากสวรรค์วิถีล้วนแล้วแต่เป็นทักษะวิชาที่พิกลพิการทั้งสิ้น ช่างเป็นคำพูดที่ยโสอย่างยิ่ง นับตั้งแต่อดีตการที่ผ่านมา มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่หาญกล้าดูแคลนทักษะราชัน แต่ทว่ามาวันนี้หลงจิงเซียนได้ดูแคลนทักษะราชัน ดังที่ได้เห็นกันนี้แหละ ในขณะนี้ธนูเกาทันเก้าโลกของเจี้ยนหวูซวงได้เล็งเป้าไปยังเทพบรมชนิกาทองคำกับผู้อาวุโสลำดับหนึ่งนิกายผลึกมณีทะเลเอาไว้ เปิด สีหน้าของเฒ่าชราทั้งสองแปรเปลี่ยนไป ทันใดนั้นก็เสกเอาอาวุธราชันของตัวเองออกมา มันเต็มเปี่ยมไปด้วยอำนาจราชันที่ยิ่งใหญ่มาก สุดยอดธนูเก้าวงโคจร ทุกแห่งหนล้วนล่มสลาย ธนูที่แปลงมาจากอักษรคำว่าหลิน หลงจิงเซียนตวาดเสียงดัง กลิ่นอายเซียนพรุงพร่าน พลังเซียนอันไร้ที่สิ้นสุดได้หลั่งไหลเข้าไปยังธนูของเจี้ยนหวูซวง อย่างไม่ขาดสาย ปังปังปัง ธนูทั้งสองดอกถูกยิงออกไป ทันใดนั้นเฒ่าชราทั้งสองก็ถูกยิงจนตัวลอยออกไปตามแรง แม้ว่าพวกเขาจะมีอาวุธจักรพรรดิคุ้มกาย แต่ก็ยังไม่วาย ถูกพลังกระแทกจนตัวปลิว พลังอำนาจของเกาทันเก้าโลก ไม่ได้ด้อยไปกว่าอาวุธจักรพรรดิของพวกเขาเลยแม้แต่น้อย สังหาร เฒ่าชราทั้งสองได้ทำการรุกกลับ พวกเขาได้อาศัยอำนาจอาวุธจักรพรรดิบุกเข้าประชิดหลงจิงเซียนและเจี้ยนหวูซวง หวังอาศัยความไร้ซึ่งผู้ต่อกรของอาวุธจักรพรรดิสังหารพวกนางทั้งสองคน แต่ทว่าหลงจิงเซียนและเจี้ยนหูซวงหาได้เกรงกลัวพวกเขาทั้งสองคนเลยธนูเทวะได้ถูกปลดปล่อยออกไปทำให้พวกเขาต้องล่าถอยไปอีกครั้งหนึ่ง ภายใต้พลังของธนูเทวะในมือ สามารถยิงดวงตะวันที่อยู่บนฟ้าให้ตกลงมาได้ สามารถยิงทะลุไปถึงนรกอเวจีได้ การรุกกลับของเทพบรมชนิกาทองคำ และผู้อาวุโสลำดับหนึ่งของนิกายผลึกมณีทะเล ที่เป็นถึงระดับบรรพชนเที่ยงธรรม ซึ่งมีทักษะยุทธที่แข็งแกร่งถึงเพียงนี้ ครั้งแล้วครั้งเล่า กลับไม่เป็นผล ไม่สามารถทำอะไรหลงจิงเซียนและเจี้ยนหวูซวงได้ ทำให้พวกเขาทั้งสองทั้งตระหนกและเกรี้ยวโกรธ และยิ่งเป็นการสร้างความสั่นสะเทือนหวั่นไหวให้กับทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ สุดยอดทักษะวิชาอันไร้เทียมทานของข้าน่ะ ต่อให้เป็นทักษะเจตจำนงแห่งสวรรค์ก็ต้องถูกกำราบตามระเบียบ แม้แต่เทพบรรพชนมาด้วยตัวเอง ข้านี่แหละจะเล่นงานมันจะต้องหนีอย่างหัวซุกหัวซุน หลงจิงเซียนได้กล่าวคำที่อวดดียิ่งออกมา เฒ่าชราทั้งสองคนไม่สามารถทำอะไรหลงจิงเซียนและเจี้ยงหูซวงได้ หากไม่เป็นเพราะว่าพวกเขามีอาวุธจักรพรรดิอยู่ในมือแล้วก็ คงตายอย่างน่าอนาถภายใต้ธนูเทวะนั้นนานไปแล้ว สิ่งนี้คือสวรรค์วิถีผนึกกำลังหรือ ทักษะราชันสวรรค์วิถีน่ะ พวกนางได้ก้าวเดินไปยังบนสวรรค์วิถีที่พวกนางเป็นผู้กำหนดขึ้นมาเองแล้ว หากพวกนางได้กลายเป็นจักรพรรดิอมตะ ทักษะราชันที่ผนึกกำลังเช่นนี้ ย่อมสามารถสยบทักษะราชันมากมาย ที่มีมาตั้งแต่อดีตได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นใครล้วนแล้วแต่ต้องมีสีหน้าที่เปลี่ยนไป เมื่อได้เห็นศาสตร์ธนูที่อหังการถึงเพียงนี้ ศาสตร์ธนูนี้ช่างไร้กาจเหลือเกิน หากนำมาเปรียบเทียบกันแล้ว แม้แต่ศาสตร์ธนูที่คิดค้น และถูกสร้างขึ้นโดยจักรพรรดิตี้อี้เจียนยังต้องสลด สวรรค์วิถีผนึกกำลังนับตั้งแต่อดีตที่ผ่านมา ผู้ที่สามารถคิดค้นและสร้างสวรรค์วิถีเช่นนี้ มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้น หากแม้ว่าจะสร้างมันขึ้นมาได้ พลังของมันยากที่จะจินตนาการได้อย่างแท้จริง ดี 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 ไม่เสียทีที่เป็นลูกสาวของข้า ราชามังกรพยัคฆ์ที่อยู่ท่ามกลางศึกตะลุมบอลอยู่ เมื่อได้เห็นภาพนี้แล้ว สีหน้าแสดงออกถึงความดีใจอย่างยิ่ง รู้ว่าการที่ตนเองให้ลูกสาวของตนอยู่ข้างกายหลี่ชีเย่ คือการกระทำที่ฉลาดมากที่สุด มีเพียงการดำรงอยู่อย่างเช่นหลี่ชีเย่เท่านั้น จึงจะสามารถอบรมสั่งสอนลูกสาวของตนให้ได้ดี แน่นอนที่สุดราชามังกรพยัคฆ์ย่อมมีความเชื่อมั่นในลูกสาวของตัวเองอยู่แล้ว แต่ทว่าสิ่งเดียวที่สร้างความปวดเศียรเวียนเกล้ามากที่สุดก็คือ ลูกสาวของตนเองนั้นไม่ได้ให้ความสนใจต่อการฝึกฝน มาวันนี้เมื่อได้เห็นภาพนี้แล้ว ราชามังกรพยัคฆ์จะไม่รู้สึกดีใจได้หรือ ในที่สุดพรสวรรค์อมตะของหลงจิงเซียนก็มีโอกาสได้สำแดงแล้ว สีหน้าของเย่ชิงเฉินที่ทะนงตนอย่างมาก เมื่อได้เห็นวิชาสวรรค์วิถีผนึกกำลังของหลงจิงเซียนและเจี้ยนหวูซวงแล้ว ยังต้องแปรเปลี่ยนไป เนื่องจากวิชาสวรรค์วิถีเช่นนี้ กับผู้ที่ถือดีเช่นเขา ไม่สามารถคิดค้นออกมาได้ ผู้ที่สามารถคิดค้นสวรรค์วิถีเช่นนี้ได้ ต้องเป็นผู้ที่ได้ชื่อว่า เป็นยอดอัจฉริยะอันดับต้นๆ นับตั้งแต่อดีตกาลที่ผ่านมาอย่างแน่นอน และมันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ ใครใช้หลงจิงเซียน มีพรสวรรค์อมตะตั้งแต่กำเนิดล่ะ เมื่อเปรียบเทียบด้านพรสวรรค์ แม้แต่ยอดอัจฉริยะอย่างเช่นเย่ชิงเฉิน ก็ไม่สามารถเทียบเคียงกับนางได้ การผนึกกำลังกับเจี้ยนวูซวงของนาง ได้สร้างวิถีสวรรค์ผนึกกำลังที่ลือลั่นไปตลอดกาล ทักษะราชันอะไรนั่นน่ะหรอ ฮะ อ่อน สาวน้อยหลงจิงเซียนนับว่าอวดดีอย่างยิ่ง เมื่อเทพบรรพชนิกาทองคำกับผู้อาวุโสอันดับหนึ่งของนิกายผลึกมณีทะเล บุกโจมตีกลับอีกครั้ง และธนูเทวะได้ทำลายทักษะราชันของพวกเขาอีกครั้ง ทำให้นางยิ้มและกล่าวอย่างหยิ่งพยองออกมา การพูดเช่นนี้ทำให้สีหน้าของเฒ่าชราทั้งสอง ดูไม่จืดสุดๆ ทักษะราชันอันเป็นที่น่าภาคภูมิใจของพวกเขา ถูกหลงจิงเซียนวิจารณ์จนไม่หลงเหลือคุณค่าอีกเลย หากรู้อย่างนี้มาตั้งแต่แรก พวกเขาคงจะเอาอาวุธจักรพรรดิระดับชีวิตติดตัวมาด้วย เดี๋ยวนี้พวกชนรุ่นหลังไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ แค่คิดค้นทักษะวิชาประหลาดขึ้นมาได้บ้าง ก็ทะนงตนว่าตัวเองนั้นไร้ผู้ต่อกร จังหวะที่สวรรค์วิถีผนึกกำลังของหลงจิงเซียนและเจี้ยนอูซวงกำลังจะสยบเทพบรรพชนิกาทองคำและผู้อาวุโสลำดับหนึ่งของนิกายผลึกมณีทะเล จนต้องประสบความล้มเหลวกับการรุกกลับครั้งแล้วครั้งเล่าของพวกเขา ปรากฏเป็นเสียงทุ้มต่ำที่น่าเกรงขามดังขึ้น ในเวลานี้เอง คนผู้หนึ่งได้ก้าวเท้าเข้ามายังสมรภูมิรบโบราณ ยามที่คนผู้นี้ก้าวเท้าเข้ามา ประกายศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเหมือนดั่งประหลอดที่เทลงบนพื้น รินไหลไปทั่วทั้งสมรภูมิรบโบราณ ทุกคนที่ได้สัมผัสกับประกายศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ ต้องรู้สึกสั่นเทาขึ้นมาภายในจิตใจ มีความรู้สึกเหมือนผู้ที่ซึ่งไร้ผู้ต่อกรได้สะกดอยู่ในใจของตน คนผู้นี้เป็นผู้เฒ่าผู้หนึ่ง เป็นผู้เฒ่าที่ถูกประกายศักดิ์สิทธิ์ห่อหุ้มร่างเอาไว้ มีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ราวกับว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลงมาจากสวรรค์ มีความศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่อาจจะลบหลู่ได้ ไม่ว่าผู้ใดได้พบเห็นก็ต้องกราบไหว้บูชา คนผู้นี้คือใคร ครั้นเมื่อได้เห็นประกายศักดิ์สิทธิ์บนตัวของผู้เฒ่าผู้นี้แล้ว ผู้คนจำนวนมากก็ไม่กล้ามองดูอีกเลย ราวกับว่าประกายศักดิ์สิทธิ์บนตัวของเขานั้น มีพลังเสน่ห์อย่างหนึ่งที่สามารถทำให้ผู้อื่นนับถือบูชา เห็นแล้วอยากจะก้มลงกราบ จักรพรรดิทำลายไม่ได้ แม้แต่ยอดฝีมือดังเช่นราชามังกรพยัคฆ์ยังต้องร้องเสียงหลงออกมา พร้อมกับใบหน้าที่ซีดขาว จักรพรรดิทำลายไม่ได้ คือใครหรอ กลุ่มคนรุ่นใหม่ที่อยู่ด้านนอกสมรภูมิรบโบราณไม่รู้จัก จึงเอ่ยถามผู้อาวุโสที่อยู่ข้างๆ จักรพรรดิทำลายไม่ได้ ต่อให้ระดับบรรพบุรุษที่เป็นผู้นำนิกายยังต้องร่างสั่นเทา สีหน้าซีดขาวเมื่อได้ยินชื่อนี้ พึมพำออกมาว่า ตามตำนานเล่าว่าเขาคือผู้ที่ดำรงตำแหน่งในฐานะที่ไม่พ่ายแพ้ กระทั่งเผชิญหน้ากับจักรพรรดิอมตะ เป็นยอดอัจฉริยะอันดับหนึ่งต่อจากจักรพรรดิอมตะจริงอยู่ ของนิกายผลึกมณีทะเล เขาได้ฝึกฝนกายาผลึกเจตจำนงแห่งสวรรค์ถึงขั้นที่สามารถคงอยู่ได้นานถึงเก้าวันเก้าคืน ไม่นึกเลยว่าเขายังคงมีชีวิตอยู่จริงๆ ไม่พ่ายแพ้เมื่อเผชิญหน้ากับจักรพรรดิอมตะ ไม่ว่าใครก็ต้องมีสีหน้าที่แปรเปลี่ยนไปเมื่อได้ยินคำคำนี้ จักรพรรดิอมตะนั้นไร้ซึ่งผู้ต่อกรอยู่แล้ว สามารถคงความไม่พ่ายแพ้ต่อจักรพรรดิอมตะ นับว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวเพียงใด เล่าลือกันว่า ทักษะกายาผลึกเจตจำนงแห่งสวรรค์ เขาสามารถยืนหยัดต่อหน้าจักรพรรดิอมตะได้ถึงเก้าวันเก้าคืน แม้แต่จักรพรรดิอมตะก็ไม่สามารถทำลายผลึกกายานี้ได้ บรรพบุรุษที่เป็นผู้นำนิกายกล่าวด้วยสีหน้าสลดจนใบหน้าถอดสี ชื่อของจักรพรรดิทำลายไม่ได้ สร้างความสั่นสะเทือนหวั่นไหวกับทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ ไม่ว่าจะเป็นระดับบรรพบุรุษหรือผู้ที่เป็นตัวตนนิรันดร์ก็กลับกลายเป็นไร้ค่าคู่ควรที่จะกล่าวถึง มีเพียงชื่อของจักรพรรดิทำลายไม่ได้ ที่สามารถสยบให้ทุกคนรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออกได้ อัญเชิญบรรพบุรุษหรือไม่ ในขณะนี้เหล่าผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆของป้อมปราการอสูรล้วนมีสีหน้าที่ซีดขาว จึงมีเหล่าผู้เชี่ยวชาญเอ่ยเสียงเบาขอความเห็นชอบจากราชามังกรพยัคฆ์ ในเวลานี้ราชามังกรพยัคฆ์เองก็มีสีหน้าที่ซีดขาว ท่าทีหนักแน่นจริงจัง แต่เขาก็ยังควบคุมอารมณ์เอาไว้ได้ เขาส่ายหน้าเบาๆและกล่าวว่า ยังไม่ต้องรีบร้อน หากยังไม่ถึงที่สุด พวกเราจะกระทำบุ่มบ่ามไม่ได้ ป้อมปราการอสูรของเราเคยมีคำมั่นอยู่ก่อน ไม่ให้เข้าสู่ยุทธภพโดยง่าย การมาของจักรพรรดิทำลายไม่ได้ ท่าทีม้างเมินต่อเก้าชั้นฟ้าและสิบโลก เขามองดูหลงจิงเซียนและเจี้ยนหูซวงและกล่าวอย่างเนิบนาบว่า วิชานอกรีตของรุ่นเยาว์เท่านั้น บังอาจกล้าหยามหมิ่นทักษะราชันของนิกายคา ขาดคำก็ทำให้บังเกิดอำนาจราชันขึ้นมา มีการวิวัฒนาการทักษะราชัน และเข้าบทขยี้ตหลงจิงเซียนและเจี้ยนหูซวง ทักษะราชันที่เหมือนกัน แต่เมื่อถูกสำแดงโดยจักรพรรดิทำลายไม่ได้ กลับมีพลังที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ภายใต้ทักษะราชันนี้ ทั่วทั้งเก้าโลกยังต้องสลดจนหน้าทอสี เมื่อจักรพรรดิทำลายไม่ได้สำแดงทักษะราชันออกมา ทั้งราชามังกรพยัคฆ์และเจ้าบ้านตระกูลเจี้ยนล้วนมีสีหน้าที่แปรเปลี่ยนไป มันช่างทรงพลังและมีอำนาจที่พรานเหลือเกิน ปัง บังเกิดเสียงดังขึ้นมาอีกเสียงหนึ่ง แต่ทว่าทักษะราชันของจักรพรรดิทำลายไม่ได้ ยังไม่ทันที่เขาจะเข้าบทขยี้หลงจิงเซียนและเจี้ยนหูซวง ปรากฏเป็นมือขนาดใหญ่ข้างหนึ่งที่คุกคามลงมา ทำให้ทักษะราชันของจักรพรรดิทำลายไม่ได้ถูกทำลายไปโดยพลัน จากนั้นมือขนาดใหญ่ข้างนี้ งอนิ้วแล้วก็ดีดออกไป แม้แต่จักรพรรดิทำลายไม่ได้ ยังคงต้องถูกดีดจนก้าวถอยหลังตึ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 งติดต่อกันหลายก้าว เป็นผู้ใดกัน สีหน้าของจักรพรรดิทำลายไม่ได้แปรเปลี่ยนไปอย่างมาก คู่ต่อสู้ที่แข็งกร้าวเช่นนี้ สร้างความหวาดหวั่นต่อเขายิ่งนัก จักรพรรดิทำลายไม่ได้อย่างนั้นเหรอ อาศัยเจ้าหาญกล้าเรียกขานตัวเองว่าเป็นจักรพรรดิ เวลานี้ปรากฏเป็นผู้เฒ่าผู้หนึ่งก้าวเดินเข้ามาในสมรภูมิรบโบราณ ยามที่ผู้เฒ่าผู้นี้ก้าวเข้ามา ได้หอบเอาสายลมที่เย็นสบายมาด้วย สร้างความรู้สึกแตกต่างให้กับผู้คน ผู้เฒ่าผู้นี้มีดวงตาคู่ที่สดใส คู่ดวงตาสดใสของเขาปรากฏประกายที่ฉลาดหลักแหลม และมีสายตาที่ยาวไกลระยิบระยับอย่างนั้น เมื่อผู้เฒ่าผู้นี้ได้ก้าวเข้ามายังสมรภูมิรบโบราณแล้ว เขาจ้องมองดูจักรพรรดิทำลายไม่ได้ ยิ้มทีหนึ่งกล่าวว่า ไม่สามารถทำลายได้หรือไม่แตกหัก เจ้าช่างรู้จักอวดอ้างตัวเองเหลือเกินนะที่ว่าไม่พ่ายแพ้ต่อจักรพรรดิอมตะอะไรนั่นมันก็แค่ทักษะกายาผลึกเจตจำนงแห่งสวรรค์ที่คิดค้นโดยจักรพรรดิอมตะจริงอยู่ไม่ถูกทำลายเท่านั้นเอง เจ้าถูกจักรพรรดิอมตะฟ่านเฉินเหยียบเอาไว้ใต้ฝ่าเท้าเก้าวันเก้าคืนยังมีหน้ามาบอกว่าไม่แพ้การที่จักรพรรดิอมตะฟ่านเฉินไม่สังหารเจ้าก็แค่เห็นที่เจ้าบำเพ็ญเพียรมาอย่างยากลำบากเท่านั้นเองเจ้ามีมุดอยู่ใต้ดินเพื่ออยู่ไปวันๆกับลมหายใจเฮือกสุดท้ายที่เหลืออยู่ถึงกับออกมาสร้างความปั่นป่วนเจ้าคิดว่าเจ้านั้นไร้ผู้ต่อกรจริงหรอ โลกอสูรปีอานเป็นสิ่งที่สามารถครอบครองได้โดยง่ายอย่างนั้นหรอ เมื่อผู้เฒ่าผู้นี้เอ่ยปากการได้เปิดโปงเรื่องราวครานั้นของเขาทำให้สีหน้าของจักรพรรดิทำลายไม่ได้ในเวลานี้ดูจะปั้นยากสุดๆจักรพรรดิทำลายไม่ได้ฉายานี้เมื่อได้กล่าวออกไปได้สร้างความขวัญหนีดีฝ่อแก่ผู้คนไม่รู้จำนวนเท่าไหร่เขาเคยคุยว่าตัวเองนั้นไม่พ่ายแพ้กระทั่งจักรพรรดิอมตะแต่ก็เป็นคำกล่าวที่เขากล้าพูดออกมาหลังจากสิ้นยุคของจักรพรรดิอมตะฟ่านเฉินแล้วเท่านั้นเป็นความจริงที่ว่าเมื่อครั้งนั้นเขาได้อาศัยทักษะกายาผลึกเจตจำนงแห่งสวรรค์ของตนไปท้าสู้กับจักรพรรดิอมตะฟ่านเฉิน และก็เป็นความจริงที่จักรพรรดิอมตะฟ่านเฉินไม่สามารถทำลายกายาผลึกเจตจำนงแห่งสวรรค์ได้ แต่ทว่ากำลังของเขาเมื่อเผชิญหน้ากับจักรพรรดิอมตะฟ่านเฉินแล้วไร้ค่าคู่ควรจะกล่าวถึงแม้ว่าเขาจะมีทักษะกายาผลึกฟ้าคุ้มกายแต่เขาก็ยังถูกราชันจักรพรรดิอมตะฟ่านเฉินเหยียบเอาไว้ใต้เท้าอย่างนั้นเป็นเวลานานถึงเก้าวันเก้าคืนหลังจากผ่านพ้นเก้าวันเก้าคืนไปแล้วทักษะกายาของเขานั้นก็สิ้นฤทธิ์เมื่อไม่มีทักษะนี้แล้วเขามีสภาพเป็นเพียงมดปลวกตัวหนึ่งต่อหน้าจักรพรรดิอมตะฟ่านเฉินเท่านั้น แต่จักรพรรดิอมตะฟ่านเฉินเห็นแก่ที่เขากว่าจะมาถึงตรงนี้ไม่ง่ายเลยจึงได้ไว้ชีวิตของเขาในยุคของจักรพรรดิอมตะฟ่านเฉินจักรพรรดิทำลายไม่ได้ได้แต่ต้องทำตัวอยู่แบบเจียมตัวจนยุคของจักรพรรดิอมตะฟ่านเฉินสิ้นสุดลงเขาถึงปรากฏตัวออกมาแล้วเที่ยวเป่าประกาศตัวเองว่าคือผู้ที่ไม่รู้จักคำว่าแพ้สามารถต้านทานกับจักรพรรดิอมตะได้ถึงเก้าวันเก้าคืนเป็นความจริงที่สามารถขู่ผู้คนในยุคหลังได้เป็นจำนวนมากเมื่อผู้เฒ่าผู้นี้เหยียบย่างเข้าสู่สมรภูมิรบโบราณมีคนสามารถจดจำประวัติความเป็นมาของเขาได้ในทันทีและพึมพำออกมาว่า ต้นบรรพบุรุษพันสน ต้นบรรพบุรุษพันสนคือบิดาแห่งต้นไม้แห่งเทือกเขาเอลนะคะ แล้วก็เทือกเขาเอลขอเปลี่ยนเป็นเทือกเขาพันสนนะคะ ต้นบรรพบุรุษพันสน ผู้คนจำนวนมากรู้สึกได้ถึงหนังตาที่กระตุกและหนาวสะท้านทรวง เมื่อได้เห็นผู้เฒ่าผู้นี้ชื่อนี้เรียกได้ว่าเป็นชื่อที่สร้างความหวั่นไหวให้กับโลกสมุนไพรหิน กระทั่งกล่าวได้ว่าเคยสถานเก้าโลกมาแล้ว สองบรรพบุรุษปีศาจแห่งโลกสมุนไพรหิน กระทั่งเป็นผู้ที่ดำรงไว้ซึ่งเคยพบกับจักรพรรดิอมตะหลายยุคหลายสมัยมาแล้ว เป็นจักรพรรดิเทพแห่งยุค ต่อให้ผู้ที่ดำรงไว้ซึ่งเก่าแก่โบราณกว่านี้ ยังคงต้องหวั่นเกรงอยู่สามส่วน นี่ นี่เป็นไปไม่ได้ แม้แต่เทพมังกรศิลาที่ยืนอยู่ด้านหลังของเย่ชิงเฉินยังต้องมีสีหน้าที่เปลี่ยนไป พึมพำออกมาว่า นี่ นี่มันเป็นไปไม่ได้ ได้อย่างไรกัน เจ้า เจ้าแก่ผู้นี้ไม่ใช่ไม่สามารถออกจากเทือกเขาพันสนตลอดชีวิตอย่างนั้นหรอ ผู้คนต่างรู้ว่าต้นบรรพบุรุษพันสน แม้จะไร้ซึ่งผู้ต่อกร แต่ทว่าเขาไม่เคยย่างกรายออกมาจากเทือกเขาพันสนเลย วันนี้เขากลับมาปรากฏตัวตรงนี้ แล้วจะไม่ทำให้ทุกคนต้องตกใจได้อย่างไร เป็นการทำลายตำนานชัดๆ สำหรับจักรพรรดิทำลายไม่ได้นั้น สีหน้าในเวลานี้ดูมิจืดถึงขีดสุด เรื่องราวเกี่ยวกับการท้าสู้ของเขากับจักรพรรดิอมตะฟ่านเฉิน เป็นเรื่องราวที่เขาใช้สยบชนรุ่นหลัง เมื่อมีการเอ่ยถึงเรื่องนี้ต่อหน้ารุ่นเยาว์แล้ว เขาอดที่จะลำพองตนไม่ได้ และด้วยสาเหตุนี้เองจึงได้แต่ตั้งตนเองนามว่าจักรพรรดิทำลายไม่ได้ ประกาศว่าตัวเองนั้นรบอย่างดุเดือดกับจักรพรรดิอมตะถึงเก้าวันเก้าคืน แม้ต้องเผชิญหน้ากับจักรพรรดิอมตะก็ไม่พ่ายแพ้เช่นเดิม แต่เวลานี้ ต้นบรรพบุรุษพันสนกลับมาเปิดโปงเขาทำให้เขาเสียหน้า ในสายตาของเหล่าผู้เยาว์เขาคือผู้ที่ดำรงอยู่ในสถานะที่สูงเด่น ไร้ซึ่งผู้ต่อกร ไม่มีวันพ่ายแพ้ตลอดชีวิต เอาละสิ มาวันนี้ทุกคนต่างก็รู้แล้วว่าเขาถูกจักรพรรดิอมตะฟ่านเฉินเหยียบเอาไว้ใต้ฝ่าเท้าถึงเก้าวันเก้าคืน เจ้าแก่พันสน เจ้าไม่ควรจะมาแปดเปื้อนกับน้ำครำนี้เลย หากรู้จักกาลเทศะ เจ้าก็ควรจะหมกตัวอยู่กับเทือกเขาพันสนของเจ้า เจ้าที่อยู่นั้นเป็นอมตะไม่มีวันตาย ไม่มีใครจะไปยุ่งกับเจ้าด้วย แต่วันนี้เจ้าไม่รู้จักกาลเทศะ เจ้าจะต้องนำพาภัยพิบัติมาให้กับเขาพันสนถึงขั้นทำลายล้าง จักรพรรดิทำลายไม่ได้กล่าวออกมาอย่างน่าเกรงขาม ต้นบรรพบุรุษพันสนหัวเราะ และมองดูจักรพรรดิทำลายไม่ได้และกล่าวว่า ก็แค่ทำลายไม่ได้หรือแตกหัก จะมาทำลายเขาพันสนของข้า อาศัยเจ้านะหรือ หากไม่เป็นเพราะว่ากายาผลึกเจตจำนงแห่งสวรรค์ ฝ่ามือเดียวของข้าก็สังหารเจ้าได้แล้ว สีหน้าของจักรพรรดิทำลายไม่ได้ดูไม่จืดสุดๆ เขามีฉายาว่าไม่แพ้ แต่มาวันนี้ถูกต้นบรรพบุรุษพันสนเหยียดหยามถึงเพียงนี้ กล่าวสำหรับเขาแล้ว มันคือความอัปยศอย่างหนึ่งแน่นอน